สวัสดีครับ วันนี้มาวิเคราะห์แผนประจำวันจันทร์กันนะครับ ก็เปิดตลาดมาเนี่ยราคาทองคำนะครับได้มีการเทลงมาอยู่ที่แนวรับนะครับ test ไปแล้วรอบหนึ่ง 1,995.45 นะครับ มีการชนแล้วก็มีการเด้งเลยนะครับนี่ถ้าดูจากแท่งนี้นะเด้งจุดนี้นะครับ และหลักเลยวันนี้มองไว้2กรอบนะครับหากราคาไม่หลุด 1,990 นะครับ ราคามีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไป 2,000 ถึง 2,700 นะครับ ก็คือราคาเล่นในกรอบนี้ แนวรับ 95 แนวต้าน 2,700 นะครับ และถ้าหากราคาหลุด 1,990 มาได้เนี่ย ราคาจะหลุดลงมาต่อในโซนนี้ 1,980 ถ้า 1,980 เอาไม่อยู่เนี่ย จะลงมาโซนนี้เลยนะครับ 1,972 ดังนั้นเนี่ยวันเนี้ยถ้าให้ดีนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยเล่น sell cut สั้นนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติเข้าไว้ 1,990 อย่างเงี้ย เราก็มา cut สักประมาณ 1,000 จุดนะครับ หลักๆเลยเนี่ยถ้าหลุด 81 เนี่ยควร cut นะครับ เพราะว่าจะไหลลงต่อ 72 แต่ถ้าราคาเนี่ยมันไม่ผ่านโซนเนี่ยไม่ผ่านโซนเทรนที่ราคาเป็น uptrend ขึ้นมาเนี่ย ราคาก็มีโอกาสที่จะเด้งจุดนี้เป้าอยู่ที่ 2,700 2,015 นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราติดตามในแท่ง 4 ชั่วโมง และในช่วงตลาดยุโรปนะครับว่าราคาเขาปิดเฉลยไปในทิศทางไหนนะครับ แต่หลักๆวันนี้ก็มองฝั่งซื้อก่อนนะครับ ตามเทรนเพราะราคาลงมาตรงโซนเทรนนะครับ เป้ากำไร 2,000 2,700 2,015 ครับ